พี่มด
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวันที่พี่เมอร์กนะครับท้าพี่ด้าไว้นะครับในการประลองเกม
บันไดงู
บันไดงูนั่นเองนะครับนี่
ไม่ชอบหยุดถอยพี่เมย์เป็นโอเค
อะไรนะคิดดิอะไร
พี่ดาเป็นเลยนะ
แย่เป็น
พี่เมอร์กเป็นอะไร
พี่ดาเป็นคนสุดสวยพี่เมอร์เป็น
เป็นจระเข้
คืออะไรอ่ะ
โอ้ ป๊าป๊างงนะครับ
ไม่รู้โอเคมา
อ๋อโอเคครับ นะครับวันนี้ก็วันที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะครับในการดวลเกมบันไดงูนะครับระหว่างพี่เมอร์กกับพี่ด้านะครับแต่ว่าพี่แปนไปไหนไม่รู้นะครับก็เลยไม่ได้เล่นด้วยนะครับก็เลยส่งแม่นุ่นเนี่ยลงมาเล่นแทนนะครับ
มาเล่นแทน เลย กติกาเราจะเล่นครั้งนี้ก็คือ ใครตกบันได ก็ไปตามช่องเลยนี่แบบป๊าดูนะนี่อย่างมานี่เราตกที่ช่อง4ใช่ไหมเราก็ไป14เลยแต่ว่าเราจะเพิ่มกติกาก็คือนี่ใครเหยียบหัวงูเนี่ยลงมาที่หางงู
โอเคคือบันไดเนี่ยเราจะปีนขึ้นนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดใครเหยียบหัวงูเนี่ยก็คือจะไหลลงนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ง่ายๆนี้เลย
ถ้าไปกินเดี๋ยวต้องอะไรมานี่เลย
ไม่สไลด์เราไม่สไลด์บันไดนะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ
ก็จะวุ่นวายนิดนึง
เค ไงไม่เป็นไรครับนี่คือเกมกีฬาแห่งปีใหม่นะครับศึกแห่งพี่น้องนั่นเองนะครับผมโอเค นะครับต่อไปเนี่ยเราจะหาผู้ที่มีสิทธิ์ในการเริ่มต้นก่อนนะครับ
ใช่ครับ
โดยการ
ทอย
ทอยลูกเต๋ามา
ใครได้แต้มเยอะสุดคนนั้นจะได้เดินก่อน
เริ่มจากพี่ เริ่มจากแม่นุ่นเลย
ไม่นุ่นทอยก่อน
พี่เมย์ค่ะ
พี่เมิร์กทอยพี่เมิร์กได้เท่าไหร่
พี่เมิร์กก่อนพี่เมิร์กได้อะไร
ยังไม่เดินนี่ทอยหาผู้ทอยบนกระดานทอยบนกระดานทอยบน4กับเท่าไหร่9 เมิร์กได้ 9 พี่ด้าได้เท่าไหร่
ทอยบนกระดานนะ 9นะครับพี่เมิร์กได้9นะครับ ได้อะไร ได้อะไร ได้8นะครับ
8
พี่เมิร์กก็แนะนำอยู่นะดูแม่นุ่น
โอ้แม่นุ่นได้ 3 พี่เมิร์กพี่ด้าแล้วก็แม่นุ่น
พี่เมิร์กเดินก่อนนะครับพี่เมิร์กได้ 9 โอเค
เดี๋ยวพี่เมิร์กโยนใหม่ ไม่ใช่เมื่อกี้เป็นการหาผู้เดินก่อนเมิร์กทอย
โอเคนะครับเลข 1จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเลขสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้
3พี่เมิร์กสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีแดง
แดงพี่เมิร์กมาไว้ที่ 3
นี่3อยู่นี่3อยู่นี่พี่เมิร์กไม่เอาตัวเดินมาไว้นี่ลูก ต่อไปตามพี่ด้า
พี่เมิร์กต้องจะงงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆอย่าว่าพี่เมิร์กนะเพราะว่าพี่เมิร์กเด็กสุดนะครับพี่เมิร์กจะไม่ค่อยนี่นะครับ
โอเคตาม
พี่ดามมา7ครับ
พี่เมิร์กนั่งยุงกัดนั่งดีๆยางตามแม่นุ่นก่อน
พี่เมย์
แม่นุ่นอยู่แล้วนะ
นั่นได้3 ครับ
3 โอ้ทีเดียวกับพี่เมิร์กเลย
โอ้แม่ลูกอยู่ด้วยกันนะครับ
พี่เมิร์กโยน
เอา
บนกระดาน
เอา
3
3นะครับ
ไม่ได้หนูนี่โดนเลยหนูนี่โดน
1 2 3มาตาพี่ด้า
3 พี่ด้านี่โยนเหมือนพี่ด้านี่
6ครับ
พี่ด้า 6 1
เมอ
โอ้ยพี่ด้า
เกือบ
เกือบขึ้นไปเท่าไหร่มันนะแต่ไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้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 
เอาไม่ได้เลยไม่ได้
ตาหนู
ตามแม่นุ่นครับ
ตามไปนู่นก่อนครับ
6
6ครับ
1 2 3 4 5 6เอ้ยดี
โอ้ยนี่แม่นุ่นไป31ครับนี่เห็นไหมเอาเลยครับเอาเลยครับพี่ด้า
ตามพี่เบิร์กแล้วตาม
เอาเลยครับตามครับ
10
10ครับ
1เฮ้ยไม่ใช่นี่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค
ไปตาพี่ดา
ตามพี่ด้าครับ8
8 1 2 3 4 5 6 7นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่นี่
8 8โอ้ยพี่ด้าขึ้นไป 42
โอ้โหนี่ไงเฮ้ยพี่ดาขึ้นแล้
เอาเลยครับพี่ด้าขึ้นไป42 ครับ
วตามไม่นุ่นตามไม่นุ่น
ไม่มีแค่บรรทัดเดียว
ตอนนี้นะครับพี่เบิร์กอยู่ท้ายสุดนะครับ10
10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยตามหลังพี่ด้าครับพี่เมิร์กอยู่สุดท้าย
ตามพี่เมิร์กตามพี่เมิร์กเร็วพี่เมิร์กเร็วเร็ว
พี่เมิร์กอยู่สุดท้ายครับ
เอ๊ะ
ใครจะไปรู้นะพี่เมิร์กจะได้
รถยนต์
7 นั่นเอง1
7 ครับผม
2 3 4 5 6 7
โอเคครับ
โอเค ตามเด็กค่ะ
พี่ไม่ได้กินได้ตายแล้ว
โอ้โหพี่ด้า10
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เฮ้ย10ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าบันไดเขาเริ่มจากตรง 51นี่ไง
มันอยู่ไหน อ๋อโอเคโอเค
นี่ขาบันไดอยู่นี่มาตาแม่
มาตามหนู
อ๋อขับได้อยู่ที่51นะครับให้ดูครับนี่ขับได้ที่51นะครับโอเค
เห็นไหม แต่พี่ดาตกที่ 52
พี่ดาตก 52 ครับ
พี่ไม่ได้กินตายแล้ว
แม่นุ่น7
7
1 2 3 4 5 6 7อุ้ยแม่นุ่นเหยียบหัวงูบ้าป่ะป้าอย่างเงี้ยถือว่าเหยียบไหมอะแต่หัวงูมันเหมือนจะเป็นสีโอ้ยเกือบ
ไหน หัวงูอยู่นู่น 49หัวงูอยู่4ให้ดูครับนี่หัวงูอยู่49นะครับ
นายหนูอามั่น
ตาพี่เมิ
หัวงูอยู่ 49นะครับ
ร์ก พี่เมิร์กสู้ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่ 7นะครับ
7 1 2 3 4 5 6 7โอเค
โอเคครับ พี่ด้าได้อะไร8 ครับ
8
พี่ไม่ต้องต่อตาหนีหน่อย
โอเคคร
โอัเคพี่
บ
เกือบโดนหัวงูแล้ว
ด้าตอนนี้พี่ด้านำสุดนะครับ ตามไปนุ่นครับ
เอ้ย 5
เอ้ย 5ครับอ้าว
1 2 3 4 5 ตา
โอเคครับ
เมิร์ก
ตามพี่เมิร์ก
พี่เมิร์ก
นะครับ
พี่ไม่ได้ไปกินเล่นตาอยู่แล้ว
คอย คอย พี่เมอร์กได้10นะครับ1 2
ใช่หนูนี่
5 6 7 8 9 10
โอ้โห10นะครับ 41
ไม่ต้องขึ้นก่อน21
ต้องขึ้น21
แม่ทำไมหนูไม่อยู่เยี่ยมใจอ่ะ
3
แม่ใจหนูด้วย
4 4
4 4
แม่นอนให้หนูหน่อยได้ไหม
1อ่ะนี่ไงพี่ดาโดนหัวงู
พี่ได้ดูถูกกลับมา60เหมือนเดิมนะครับ
กลับมา60
เอาเลยครับโอ้
ตามไปนู่น
เอาแล้วครับไม่จบง่ายๆครับ
เฮ้ย
ไม่ได้เลย ขอเล่นกันเราอาจจะต่อยแล้วแล้ว2เอาครับ2ครับ
ต้นหัวงู
ผมก็อยู่56
อ่า
มันตา
ผมก็อยู่ 56นะครับพี่ดา
งู
พี่เบิร์ดครับ
ที่เมตาตาได้จริง
อืม
5ครับผม1 2 3 4 5ไม่มีอะไรนะครับเอาแล้ว
ไม่ได้พี่เมย์ไม่เจ็บตรงนี้ต่อเนี่ย
6
อืม
มีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะครับโอ้ตอนนี้เนี่ยสรุปคือพี่ด้านำอยู่นะครับและตามด้วยแม่นุ่นนะครับแล้วก็พี่เมิร์กปิดท้ายนะครับผม
ไม่มี
เอา
9
9
3 4 5 6 7 8
ว้าพี่นุ่นไหลอยู่60นะครับ <laughs> โอ้ ตามพี่เมิร์กครับ
เอ๊ะเอาใหม่ดีใจจังเลย
โยน9
9ครับ
พี่เมิร์ก9 1 2 3 4 5 6 7 8 9มันไม่มีอะไรมันไปไม่ได้มันไม่ถึง
แม่มันนี่หน่อยมันนี่
พี่ด้า11
แม่ครับ หนูจะเป็นแน่ๆ
9 10 11โอเคไม่มีอะไรนะคะ
โอ้พี่ด้านำโด่งนะครับตอนนี้โอ้โห พี่ด้าครับพี่ด้าตอนนี้พี่เมิร์กเครียดเลยครับพี่
มาแล้วมา
สามารถไปถึง
เมิร์กอยู่อันดับสุดท้ายนะครับ
กึ่งชนะได้เลย
ใช่ เอาแล้วครับตอนนี้พี่เมิร์กเริ่มเครียดนะครับเพราะว่าพี่เมิร์กอยู่อันดับสุดัท้ายนะครับ
ไอ้นู่นได้ 7คร บ 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีอะไรนะคะมาพี่เมิร์กโยน
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรพี่เมิร์กครับ ตามพี่เมิร์กครับ
นี่โยนตรงนี้ลูกว่างๆ6
6ครับผม
1 2 3 4 5 6
1 2 3 4 5 6 โอเคครับ
ทำไมมีคนมาโดนที่60
ไป
นะทุกคนเลยต้องโดน
พี่ดา 8 4 5 6 7 8โอเคไม่มีอะไร
8 ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
อยากโดน
เฮ้ยพี่เมิร์กไม่แน่นะพี่ดาไปตก98อาจจะล่วงมานี่ก็ได้นะ มา5
ตอนนี้ครับพี่เมิร์กนี่สิ้นหวังมากครับสิ้นหวังสุดๆครับอยู่อันดับสุดท้าย
มีคนเครียด 1 2 3 4 5มาพี่เมิร์กตามพี่เมิร์กแล้วอ่ะ คอย โอ้แต่ไปเหยียบแตกเลยใครวะเนี่ย 8
8
1 2 3 4 5 6 7 8
โอเคครับไม่มีอะไรพี่ด้า4
พี่ด้า 4 1 2 3 4ไม่มีอะไรคร
ไม่มีอะไรครับโอ้
ถ้าไป
ับ
โห
โดนตรงนี้คือไหล
นุ่นต้อง 93หรือต้องโดน 93
เดิน 3 โอ้ตอนนี้เกมเดินไวมากครับ
ป๊าป๊า
4
4
ป๊าใจเลย
1 2 3 4พี่เมิร์ก
ช่วยทำไมลูก
ด้วย
ตามพี่เมิร์กแล้ว
เอาไปครับ
นี่โยนใส่นี่เลยครับ
ครับผม เอ๊ะ
เดินอะไร
โอ้ 4
4 นะครับ
1 2 3 4 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามพี่ด้าครับ
โอ้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร พี่ได้ได้4
4
โอ้4ออกเยอะ
1 2ด้าพี่ด้าเหยียบหัวงู
อ้าวไม่ได้หยิบหูงูแล้ว
ลงมาที่73 โอ้โหพี่เมิร์กนำพี่ด้าแล้ว
โอเค อ้าวพี่เวิร์กดำครับโอ้โห
ใช่ไหมนำไหม
ไม่นะ
อ้าวไม่นำโอ้จะต่อคิวกันมาตามไม่นุ่นตามไม่นุ่นโอ้
ไม่นำไม่นำ โอ้ต่อเกียวเอาแล้วครับสถานการณ์จะเปลี่ยนไหม
เขามีแรงกลับมา
มีแรงแล้วครับมีแรงยิ้มแล้ว เอาแล้วตอนนี้ตามตูดกันไม่ห่างครับ
6 1 2 3 4 5 6ตามพี่เมิร์กตามพี่เมิร์กเร็ว
โอ้ ตามพี่เมิร์กครับ
7 นั่นเอง1
7 ครับ
2 3 4 5 6 7 พี่ด้าพี่ด้านำพี่ด้าแล้วตามพี่ด้าตามพี่ด้า
โอ้ย พี่เมิร์ก โอ้ยถ้าเกิดพี่เมิร์กได้อีกแต้มหนึ่งนะครับนี่พี่เมิร์กจะเข้าเส้นชัยทันทีเลยนะครับ5
5 1 2 3 4
เอาแล้วครับตอนนี้นี่
ตามแม่นุ่นตามแม่นุ่นก่อนครับ
ตาหนู ตาหนู
ตามแม่นุ่นแล้วนะ
ตอนนี้คะแนนเนี่ยห่างกันไม่เยอะนะครับ ดูก่อน
7
7ครับ
1 2 3 4 5 6 7
เอาแล้วครับ โอ้
ตาหนู
อ้าว8 ครับ
8 1 2 3 4 5 6 7 8เอ้า
อ้าวพี่เบิร์ก
พี่เบิร์ดโดนหัวงูโอ้โห
พี่เบิร์ก
ล่วงมา17
พี่เบิร์ก พี่เบิร์กครับ
ตาหนู
ตามพี่ด้าก่อนครับ
ตามพี่ดา
ตามพี่ด้าก่อน โอ้โห
9 ลูก1 2
4 5 6 7
ใช่ไหมเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ด้าอยู่ไหน
ไม่ใช่
นี่หูตรงไหน
ไม่เมื่อกี้พี่ด้าอยู่ตรงไหน
78นะเหรอ
70 1 2 3 4 5 6อยู่78หรอใช่ไหม
ใช่ปะ
78เหมือน77นะ
78
78นะ
แม่เราไม่ดู
1 ถูกปะ
เพราะว่าพี่เมิร์กอยู่ตรงนี้พี่ด้าอยู่นี้อ่ะ
2
ถูกป่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
อยู่ตรงนี้
เอาครับ โอเคพี่ด้าเคลียร์แล้วพี่เมิร์กครับเอ้ยตามแม่นุ่นก่อน
ไม่นุ่นก่อน
โอ้คือน้องมึงแบบ
แม่นุ่นตอนนี้พี่เมิร์กลงอยู่17นะครับ เอาแล้ว
5
5ครับ
1 2 3 4 5พี่เมิร์ก
โอ้ย
ถ้าเราเล่นกันเราต้องเปลี่ยนสี
3 ครับ
3
เฮ้ยต้องนำพี่เมิร์กก่อนพี่ได้กลับมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ พี่เมิร์ก
พี่เมิร์ก เมิร์กทอย
ต่อครับ 3
3 1 2 3
1โอเคครับ
แม่จะตามหนูนะ
4
4
เดี๋ยวของพี่ด้า โอเคไม่เป็นผลอะไรนะคะเพราะบันไดอยู่ตรงนี้มาตามแม่นุ่น
ไม่มีผลนะครับโอ้ พี่เมิร์กนะครับพี่เมอร์กตอนนี้สถานการณ์เหมือนจะดีครับแต่กลับมาหนักเหมือนเดิมนะครับ
10 1 2 3 4 5 6แม่นุ่นเข้าแล้ว
เอาไปดูชนะแล้วครับโอ้เรียบร้อยครับไปดูชนะมาแล้วนะครับโอ้โอ
โอเค
เคครับสำหรับวันนี้เกมบันไดงูก็จบเลยนะครับคนที่ได้ที่1คือแม่นุ่นนะครับส่วนพี่ด้าเนี่ยเป็นอันดับ2นะครับพี่เมิร์กนะครับเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ
พี่เมิร์กเป็นอันดับ 3 พี่เมิร์กบังเอิญไปตกหัวงูเนาะเลย
ไปตกหัวงูนะ
คือเป็นงูที่หางยาวด้วย
ไหลยาวเลยนะครับ ตอนแรกเหมือนเกมมาดีเลยนะครับ
ใช่พลิกล็อก
สุดท้ายเนี่ย โอ้ตกไปที่17เลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็เป็นการเล่นกันสนุกสนานนะครับสำหรับพี่น้องนะครับอ๋อพี่ด้าสนุกไหม
ค่ะ
พี่เนิร์กพี่เมิร์กสนุกไหม โอเคนะครับโอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กนะครับแล้วก็น้องเมร์กสุดหล่อนะครับแล้วก็พี่ด้าสุดสวยด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มาลูกสวัสดีครับสวัสดีไหนครับ
โอ้ยชอบขนาดนี้เขาเล่นกันอยู่